ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงนี้ทานอาหารต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพูดให้ฟังว่าท้องเสียนะคะอาหารเป็นพิษนั่นแหละค่ะ ก็เป็นช่วงที่อากาศร้อนนะคะ การทานอาหารที่ เก็บไว้นานนะคะ ทิ้งไว้นานอาจจะทำให้เราเนี่ย เกิดท้องเสีย ซึ่ง อาการ ของคนท้องเสียเนี่ยนะคะ ก็จะมี อาการคือมีไข้ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ปวดเมื่อยตามตัว ปวดท้องท้องเสียค่ะ เพราะอาจจะทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือปรสิต ที่มากับอาหารที่ไม่สะอาด อาหารที่ปรุงไว้นานอย่างที่บอกแล้วค่ะ หรือว่าอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆ ก็จะทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษนะคะหลายคนพูดอย่างนี้เลยนะคะ ว่าช่วงนี้ทำไมท้องเสียบ่อย และถ้าหากท่านมีอาการรุนแรงอย่างที่บอกเนี่ยนะคะ ต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ เพื่อ เป็นการ ป้องกันภาวะช็อกจากอาการขาดน้ำบางท่านนี่ถ่ายหลายรอบเลยนะคะ ก็บอกว่าการ ถ่ายเนี่ยเราก็ต้องทานเกลือแร่ทดแทน นะบางท่านมีอาการคลื่นไส้อาเจียนก็ต้องทานยาแก้คลื่นไส้อาเจียนค่ะ และต้องงดทานนมผลไม้อาหารรสจัดอาหารสุกๆดิบๆอาหารหมักดองต้อง งดไปก่อนเลยนะคะ พักผ่อนให้มากขึ้นนะดื่มน้ำมากๆน้ำเปล่านะคะท่านผู้ฟัง แล้วก็งดการทำกิจกรรมหนักๆด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการจะ ท้องเสียนะหรือว่าทานเวลาอาหารเป็นพิษเนี่ยท่านต้องเลือกอาหารนะคะ อาหารที่ ปรุงสุกใหม่ๆเนี่ยค่ะนะคะทอดมาใหม่ๆเลย แล้วก็ทานเลยนะคะอย่าทิ้งไว้นาน อาหาร ที่ ปรุงสุกนะอาหารที่เก็บเอาไว้เกิน2ชั่วโมงนะคะท่านต้องไปอุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ท่านต้องทานอาหารที่ สะอาดน้ำแข็งก็ต้องสะอาดด้วยนะคะอันนี้ต้องเลือกค่ะ จะได้ไม่ ปวดท้องไม่เป็นโรคอาหารเป็นพิษนะช่วงนี้เป็นกันหลายคนถ้าเป็นหนักพบแพทย์เลยนะคะ